มาติดตามข่าวกันต่อนะคะ ช่วงนี้ติดตามความพร้อมกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ค่ะ อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็เตรียมนำคณะผู้บริหารและบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ขณะที่กรุงเทพมหานครเร่งปรับภูมิทัศน์เขตดินแดงรองรับเส้นทางจักรยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ นายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ในฐานะรองประธานกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่นำผู้บริหารและบุคลากรในสังกัด ซักซ้อมปั่นจักรยานรอบกรมประชาสัมพันธ์ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี เข้าร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา 12 สิงหาคม หรือ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ ซึ่งจะจัดในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ พร้อมเชิญชวนประชาชนออกมาร่วมปั่นจักรยาน ให้ถนนทุกเส้นทางของการปั่นจักรยาน เป็นถนนแห่งการเฉลิมพระเกียรติ ด้านนายจักรพันธ์ผิวงามรองปลัดกรุงเทพมหานคร ตรวจการปรับปรุงภูมิทัศน์ในเขตดินแดง เตรียมรองรับเส้นทางจักรยาน ซึ่งมีการปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วเสร็จไปกว่า70%คาดจะแล้วเสร็จทั้งหมดวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ จากนั้นจะเก็บรายละเอียดเตรียมพร้อมซ้อมใหญ่ในวันที่ 2 สิงหาคม ก่อนถึงงานจริงในวันที่ 16 สิงหาคม